เหมียวแพนด้าแพนด้าน้อยแพนด้าหนวด แพนด้าหนวดกับแพนด้าเทาใหญ่ น้องสี่สหาย มาทางนี้หนึ่ง อันนี้แพนด้าหลังขาว มีใครอีกทองเล็ก ทองเล็กเพชรดำน้อย สีสีหางยาว แม่สามสีอ่อน แพนด้าขาวเล็กแพนด้าเทาขาวเล็ก น้อง อ่าผ้าขาว ขาวหัวเทา ขาวหัวเทา อันนี้สี่สหายเทา อีกหนึ่งเทา เทาหางกับเทา เทาใหญ่กับเทาเล็ก อันนี้ใครเอ่ยดำขาวเล็กทรัพย์ทวีบุญชอบ บุญอะไรนี่บุญโสบุญ บุญสม นี่น้อง สี่สหายเหมือนกันสี่สหายดำ ดำขาวหางงอ แล้วก็หางกวักสีสีสามสีเล็ก ส้มขาวหางทองหางดาวทองหางลาย ชอบปากกาชอบปากกา เข้ามาในบ้านแล้วหลวงปู่ไป เก็บกวาดกิ่งไม้ ต้นหญ้าด้านนอกมาแล้วเนาะ ก็มาเห็นน้องเหมียวนอนหลับกันนี่ก็จะเอามาข้าวให้กิน คงยังไม่หิวใช่ไหมลูก <laughs> นอนหลับนี่ทองน้องทองทองเหมือนกันทองกันเทาใหญ่ เทาใหญ่ <laughs> ด้านนี้ใครด้านนี้มณีทรัพย์ มณีทรัพย์ ด้านนี้ใครอีก นี่น้องผ้าขาว ผ้าขาวหัว จุด นี่ผ้าขาวอะไรผ้าขาวเหลืองอ่อน น้องแพนด้า ด้านนอนอยู่นี่เหรอ อันนี้สองอนง สองอนง อันนี้ใครอีก นี่ จินตลา จินตลาน้องเงินขาว น้องสีสีแว่นดำ อันนี้ใครเพชรดำ อันนี้ใครนะ <laughs> ดามเล็กตาหวาน นี่ใครอีกเนี่ย มณีนิน นี่ใคร น้องส้มน้องทองทองอ่อน ไหนดูในบ้านดิ ดูในบ้านใครอีกโอ้แม่ แม่สีทองอยู่นี่แม่สีทอง แพนด้าสมาชิก <laughs> สี่สองลงอีกหนึ่ง อันนี้ส้มขาว อะไรใครพิชิตชัยโอ้ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ น้องเทาลายเทาเทาลาย เทาลายมานี่เนาะเทาลายมานี่กัน มาแล้วเดี๋ยวจะจัดอาหารให้กินแล้วเนาะ จัดอาหารให้กิน น้องน้องเหมียววันนี้หลวงปู่ กลับมาทำงานกลับมาแล้วก็ ดูแลน้องเหมียวแล้วก็ใกล้เวลาอาหารเย็น จะได้ให้อาหารเย็นกันนะหลวงปู่กลับมาทำงานน้องเหมียวนอนหลับกันสบายสบาย หิวข้าวกันแล้วใช่ไหมล่ะหิวข้าวกันแล้วใช่ไหม หิวข้าวแล้วปลาเด็กเอากินอาหารเนาะหลวงปู่วันนี้ เอาอาหารเปียกคลุกกับข้าว อาหารเปียกเยอะๆหน่อยข้าวนิดหน่อยเนาะ เหมียวว่าหลวงปู่ให้หนูกินข้าว อย่างเดียวไม่อร่อยกินอาหารด้วยอาหารเปียกด้วยอาหารเปียกอร่อย เดี๋ยวปู่แกะคลุกให้เนาะลูกเนาะ อาหารเปียกคลุกกับข้าว อร่อยดี เนื้อไก่ก็มียังไม่ได้ทำเนาะไม่เป็นไรครับคุณปู่อันนี้ เอาอาหารเปียกให้กินบ้างเนาะสลับกันไปพรุ่งนี้ก็กินไก่ตอนเช้าเนาะตอนนี้กิน ตอนนี้กิน อาหารเปียกคลุกกับข้าวก่อนเนาะข้าว <laughs> เดี๋ยวปู่คลุกกันเรื่อยๆรอแป๊บนึงนะลูกนะ ครับก็จะได้จัดอาหารน้องเหมียวกินเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับดูรับชมเรื่องราวต่างๆคลิปของหลวงปู่น้องเหมียวก็กินอาหารเม็ดด้วยอาหารอาหารเม็ดด้วยอาหารเปียกด้วย กินข้าวด้วยกินหลายๆอย่างเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุเดี๋ยวน้องเหมียวจะได้กินข้าวแล้ว ตอนนี้ดูท่าทางจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่มั้งนอนกันอยู่เลยเนาะ นอนกันอยู่เลยดูซิมานะ ถ้าเดินตามมาถ้าเดินตามมาแสดงว่าหิว ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่เลยมันยังไม่ลุกไม่กระปี้กระเป๋าเลย <laughs> นอนกันอยู่หลับพักผ่อนกันเลยเนาะ ครับก็ <laughs> ดูตามอาการดูตามอาการก่อนดูดูอาการก็ไม่หิว ไม่หิวก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยให้เนาะ ถ้ากินเร็วเดี๋ยวก็หิวอีก กินเร็วถ้าเราให้อาหารเร็ว กินไม่หมดก็อาหารก็จะเหลือไม่ในวันจะตอมเนาะเดี๋ยวก็ให้ครับก็ขอยุติที่นี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยว ถึงเวลาอาหารปู่จะไม่ได้ถ่ายนะเพราะจะ จะได้ให้เขากินได้เต็มที่นะ ถ้าไปถ่ายปู่จะถ่ายคลิปอยู่เหมียวไม่ได้กินข้าวไม่ทั่วถึงกันเนาะ มีเด็กเล็กเด็กใหญ่ เด็กตัวไหนที่ กลัวพี่แกล้งกลัวพี่ตบก็ไม่กล้าเข้าไปกินนะเดี๋ยวปู่จะจะจัดจัดแยกให้เขากิน เฉพาะของเขา เหมียวใหญ่ก็กินออกไปใหญ่ๆเหมียวเล็กก็กินเหมียวเล็กๆ ตอนนี้ก็ เล่าถึงอาการของปู อาการอาการของปูตอนนี้ อืม ที่เป็น เกี่ยวกับร่างกาย ร่างกายก็จะมี ปกติก็จะเป็นคนที่มีความดันต่ำเนาะความดันต่ำจะมึนหัว มึนหัวบ่อยแล้วก็ลุกนั่งก็ ลุกนั่งเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ไม่ไม่ทันลุกเร็วไป ทำงาน เร็วไปนะ ส่วนอาการฟันนั้นฟัน ฟันเป็นมานานแล้ว ฟันจะไม่ค่อยแข็งแรง ก็ เป็นธรรมชาติของของแต่ละคนมั้งเนาะ ฟันจะหลุดหลุดกร่อนง่าย เนื่องจากตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้ดูแล หรือขาดวิตามินอะไรบางอย่าง <laughs> ทำให้ฟันหลุดง่ายหลุดเร็ว บางคนเขาอายุ เจ็ดสิบแปดสิบฟันยังเต็มอยู่เลยนะของหลวงปู่เหลือครึ่งเดียวแล้วทีนี้ เหลือครึ่งเดียว ก็ไม่ได้ไม่ได้ผุแล้วแต่ก็อืม มันมันโยกมันคลอน น่าจะเกี่ยวกับข้างในนู่นนะรากฟันพอเรากินอาหารเข้าไปแล้วกดกระทบ ฟันตรงฟันบนกระทบฟันล่างทำให้เสียวไปถึงรากฟันแป๊บแป๊บแป๊บ ทำให้เคี้ยวอาหารไม่ไม่สะดวกนะอันนี้ก็เลยไปถอนออกมา การถอนฟันออกมาปากคนปากเรานะถ้าไม่มีฟัน การ บางอย่างก็จะเปลี่ยนไปเช่นคำพูดคำจาการ เคี้ยวอาหาร ต่างๆก็จะเปลี่ยนไปหลวงปู่ก็ตอนนี้รู้สึกเปลี่ยนไป ลิ้นลิ้น <laughs> จะลอดออกมาจากช่องช่องฟันที่หลุดห่างไปทำให้พูด ไม่ชัด พูดบางพูดบางคำก็ รัวเร็ว รัวเร็ว <laughs> แล้วก็ไม่ชัด แยกคำแยกคำ น้ำหนัก เสียงสูงเสียงต่ำเสียง เล็กเสียงแหลม ไม่ไม่ค่อยคล่องเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็เป็นธรรมดาของธรรมชาตินะครับก็อย่างเงี้ย <laughs> ฟันแข็งฟันหลุดฟันหล่นฟันกลน ไม่มีฟันกินน้ำก็ <laughs> อาจจะหกออกมาได้นะครับเอารอดออกมาได้ต้อง ต้องกินต้อง ปรับสภาพใหม่นิดนึงครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกท่านที่ ติดตามชมคลิปคนปัวด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกกันทุกคนทุกท่านเทอญ เหมียวยังไม่หิวเนาะรอแป๊บนึงแล้วนะเราดูเหมือนกับ ไม่อ้อนเลย <laughs> ไม่อ้อนแต่ว่ายังไม่หิวเลยเมื่อกี้กินตอนปูกลับมาบ่ายบ่ายสามแล้ว บ่ายสามเหมียวก็กินอาหารเม็ดเสริมไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เลยรอได้อยู่ตอนนี้กี่โมงแล้วลูก ห้าโมงกว่าแล้วปกติก็จะกินแล้วนะตอนนี้ยังไม่กิน เดี๋ยวรอสักหกโมงครึ่งเนาะหกโมงครึ่งก็กินอาหารแล้วนะกินแล้วก็จะได้เข้านอนกัน ครับก็ขอยุติไว้ที่นี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปช่วยดีมีสุขสาธุ